Audio Jungle.
เผยโฉมแล้วนะครับ Samsung Galaxy Tab S five E และ Tab A สิบจุดหนึ่ง 2019 มาพร้อม Android เวอร์ชันเก้า เริ่มต้น เจ็ดพัน บาท ล่าสุดนี้นะครับ ทาง Samsung เยอรมันมีการเผยโฉมแท็บเล็ตรุ่นใหม่ออกมา สอง รุ่นนะครับ มี Galaxy Tab S five E และ Galaxy Tab A สิบจุดหนึ่ง 2019 สำหรับ Galaxy Tab S five E ตัวนี้ก็จะมาพร้อมหน้าจอ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ ดีไซน์โดยรวมคล้ายกับ Galaxy Tab S สี่ เลย แต่จะแตกต่างกันที่ตัว Tab S five E มีกล้องหลังอยู่ตรงมุมด้านซ้ายแทนนะครับ ขนาดตัวเครื่องตัวนี้ ห้าจุดห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก สี่ร้อย กรัม บอดี้ตัวเครื่องผลิตจากโลหะอลูมิเนียมนะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์แล้วก็ระบบเสียงตัวนี้ให้ลำโพงมา สี่ ตัวนะครับ จูนเสียงจาก เอ เค จี ด้วย นอกจากนี้รุ่นนี้นะครับเป็นแท็บเล็ต Samsung รุ่นแรกที่มาพร้อมผู้ช่วย Bixby สเปคโดยรวมตัว Tab S five E ใช้หน้าจอ Super AMOLED สิบจุดห้า นิ้ว เป็นหน้าจอ สิบหกต่อสิบ นะครับ ความละเอียด หนึ่งพันหกร้อยคูณสองพันห้าร้อยหกสิบ มาพร้อมชิป Snapdragon หกเจ็ดศูนย์ แรมเริ่มต้น สี่ และ หก รอม หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพิ่ม micro เอส ดี card ได้ กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า แปด ล้าน แบตเตอรี่ เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับ fast charge นะครับ มาพร้อม Android เวอร์ชันเก้า ด้วย ครอบ One ยู ไอ นะครับ มีสแกนนิ้วอยู่ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ รองรับฟีเจอร์สแกนใบหน้า ลำโพง สี่ ตัว จูนเสียงโดย เอ เค จี รองรับ Dolby Atmos และ ทรี ดี Surround มาพร้อม Bluetooth เวอร์ชันห้า พอร์ตการเชื่อมต่อก็เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ก็จะมีให้เลือก สาม สี มีสีทอง น้ำเงิน และก็ดำ ส่วน Galaxy Tab A สิบจุดหนึ่ง 2019 ตัวนี้ก็เปิดตัวมาในฐานะแท็บเล็ตเริ่มต้นของ Samsung นะครับ วัสดุตัวเครื่องก็ค่อนข้างดีใช้โลหะเหมือนกันนะครับ มาพร้อมหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วตามชื่อเลยนะครับ แบตเตอรี่ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์และก็ตัวนี้จะมาพร้อมชิปเซ็ตตัวใหม่ของ Samsung เองนะครับ Exynos เจ็ดเก้าศูนย์สี่ ส่วนระบบเสียงตัวนี้ใช้ลำโพงคู่นะครับ รองรับ Dolby Atmos เหมือนกันสเปคโดยรวม Galaxy Tab A สิบจุดหนึ่ง 2019 ใช้หน้าจอ ไอ พี เอส สิบจุดหนึ่ง นิ้วอัตราส่วน สิบหกต่อ สิบ ความละเอียด หนึ่งพันหกร้อยคูณสองพันห้าร้อยหกสิบ ชิปใช้ Exynos เจ็ดเก้าศูนย์สี่ แรมมีให้เลือกแค่ สาม นะครับ รอม สามสิบสอง เพิ่ม micro เอส ดี card ได้ กล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน แบตเตอรี่ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์มาพร้อม Android เวอร์ชันเก้า นะครับ ครอบ One ยู ไอ เหมือนกัน ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วนะครับ แต่จะมีฟีเจอร์สแกนใบหน้าให้มาแทน ลำโพงเป็นแบบคู่ รองรับ Dolby Atmos มาพร้อม Bluetooth เวอร์ชันห้า ด้วย แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C ก็มีให้เลือก สาม สีนะครับ มีสีทอง น้ำเงิน แล้วก็ดำสำหรับราคาขายตามข้อมูลนะครับ Galaxy Tab S five E ตัว Wi-Fi ราคา สี่ร้อยสิบเก้า ยูโร ตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ส่วนตัว แอล ที อี สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ยูโร ตีเป็นเงินไทย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วน Galaxy Tab A สิบจุดหนึ่ง 2019 ตัว Wi-Fi สองร้อยสิบ ยูโร ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ส่วนตัว แอล ที อี สองร้อยเจ็ดสิบ ยูโร ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท อันนี้เป็นราคายุโรปนะครับ ถ้าเข้ามาขายในบ้านเราราคาน่าจะถูกกว่านี้นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Unpack วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็คือพรุ่งนี้แล้ว แล้วก็จะเริ่มขายอย่างเป็นทางการในเยอรมันวันที่ ห้า เมษายนเป็นต้นไป ส่วนในบ้านเราก็ต้องคอยติดตามกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ